ผมก็ซื้อเครื่องมาก่อน หลายสาย
7,019 บาท
รวบรวมเลยครับรวบรวมเลย อาจารย์รวบรวม
7,019 บาท
รวบรวมเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจดชื่อจดหมายมือไว้ก่อนนะครับ
เอากองนั้นนับหน่อย
แล้วเราจะได้ผ้ากฐิน
น้อย
ตอนนี้บริวารรับเพื่อความสะดวกของท่าน
เอากองนั้นมานับกันหน่อย เอากองนั้นมานับให้หน่อย เอากองนั้นมานับกันหน่อยตังอ่ะตังอ่ะ จดไว้ด้วยนะญาติโยมนะ ยอดพูดต่อมา
เอาเฉพาะเงินไปนะครับของบริวารจะไม่ต้องเข้าไป
หมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนหน่อย
แต่ของบริวารระวางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวถวายเตียง
พร้อมยอดอีกแล้วยอดเข้ามาอีกแล้ว 9,309 บาทนะก็ขอประกาศ
ธุอนุโมทา มิ
รวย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 ทุกคนทั่วหน้าเราจะถึงนี้รวยเถิดพระเจ้าข้าเอาไปถูกหวย
1,684 บาท
หลวงพ่อขออีกทีครับ
เดี๋ยวเตรียมเข้าสู่พิธีการงานทอดกฐินเลยนะโยมนะ ขอเคลียร์ตรงนี้หน่อยนะ ขอเคลียร์พวกเราเตรียม อุ้มผ้า
ผ้าอดิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของญาติโยมทั้งหลายพร้อมด้วยญาติมิตรทั้งหลายประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงเป็นของบริสุทธิ์สุดเลื่อนลอยณบนอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้และรู้ธรรมกถาจารย์ผู้ภิกษุผู้รู้คุณมีบายสังวรรณนาไว้ว่า ผู้มีปัญญารู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรซึ่งกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธาญาตได้ บาดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควร จงได้อนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้า อนิสังขบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการแววละวิวันโนเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินฐานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมสานุญาตได้ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใดไม่เห็นสมควร กรุณาคัดค้านในที่สงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงศรัทธาสาธุขึ้นพร้อมกันเชิญสาธุ
ต่อไปคลองเลยเนาะ ไหนก็ได้ ยัง จะคลองผ้าไตรให้โยมเนี่ยเอา จัดการให้หน่อย จะคลองผ้าไตรให้โยมเนี่ย ไหนล่ะบาทอ่ะเอาบาทมาเด้อ
นะครับก็ประเคนครับนายกประเคนได้เลยครับ
เอาบาทมาแล้วเขียนพระ
ตรงที่ทีด้านนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะประเคนอัฐบริขารทั้งหมดครับที่เรานำมาครับทยอยประเคนเลยแล้วก็ถวาย
เอาบาทมาทั้งหมดนั่นแหละ
นะครับยกประเคนถวายเลยครับรูปหนึ่งรูปใดก็ได้ครับของขวัญของใครเอ่ย การไทยธรรมมีจำนวนมากนะครับไม่เห็นมีใครยกขึ้นมาประเคนใครว่างช่วยประเคนด้วยครับประเคนเลยไม่ต้องรอนะครับเพราะเราประหยัดเวลาเรื่อยๆ
ตัวนอกสัพพะตัวในสัพพะตัวเสนียดจังไร ตัวใดๆก็ดีเคราะห์ดีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้หายเพราะวันถอยศูนย์หลังนั้นดับไปพระวันตุเมมิเตปาปุตติสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวเสนียดจังไรตัวใดๆก็ดีเคราะห์ดีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้หายเพราะวันถอยศูนย์จากมันนั้นดับไปพระวันตุเมมิเตปาปุตติสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวเสนียดจังไรตัวใดๆก็ดีเคราะห์ดีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้หายเพราะวันถอยศูนย์จากมันนั้นดับไปพระวันตุเมมิเตปาปุตติสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวเสนียดจังไรตัวใดๆก็ดีเคราะห์ดีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือน